สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้จะมานำเสนอนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัติ สำหรับใช้ในระบบโซล่าเซลล์นะครับมีเพื่อนสมาชิกบางท่านที่เอาโซล่าเซลล์ที่เป็นชุดนอนนานะครับกำลังวัตต์ไม่สูงมาก แล้วไปใช้กับปั๊มน้ำปรากฏว่ามันเปิดไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดแรงม้าสูงจนเกินไปนะครับ วันนี้ก็เลย เอาตัวนี้มาให้ดูนะครับเป็นปั๊มยี่ห้อ Alpha นะครับปั๊มอัตโนมัติขนาดสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับคือครึ่งแรงนะครับหนึ่งแรงเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบก็คือครึ่งแรงม้า ดังนั้นปั๊มตัวนี้สามารถใช้กับอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Pure Sine Wave นะครับ ขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ขึ้นไปก็จะใช้งานได้โดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกแล้วก็การสั่งซื้อก็สั่งได้ใน LAZADA ใน SHOPEE เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดลิงก์สั่งซื้อนะครับในคำอธิบายของคลิปอีกทีนึงนะครับท่านก็คลิกเข้าไปดู นะฮะเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับกำลังมอเตอร์อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แบบ single phase นะครับก็คือไฟบ้านโดยทั่วไป ดูดน้ำได้สามสิบสี่ลิตรต่อนาทีนะครับ ส่งสูงได้ถึงสามสิบสองเมตรดังนั้นบ้านสองชั้นสบายๆนะครับท่านไปสร้างบ้านอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟการไฟฟ้าและใช้เฉพาะพลังงานโซล่าเซลล์ สินค้ารับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ เป็นสินค้าที่มีแบรนด์นะครับดังนั้นบริษัทจะรับประกันให้ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้หน้าตู้นะครับ เป็น เป็นกล่องที่หุ้มตัวปั๊มอีกทีนะครับ เป็นพลาสติกนะครับดังนั้นท่านสามารถติดตั้งนอกบ้านนะครับ ละอองน้ำละอองฝนก็ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเข้าของท่อน้ำทั้งหลายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ เราต้องคลายน็อตออกมานะครับ เพื่อเปิดฝาสีขาวนี้ขึ้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เพื่อที่จะเปิดฝา cover ของถังขึ้นมานะครับ มีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ท่านก็เปิดฝาออกมา ตรงนี้เป็น pressure switch นะครับ ที่ตัดต่อปั๊มน้ำอัตโนมัติตรงนี้ก็เป็น กระบอกลมนะครับ ที่เพิ่ม pressure ให้กับตัวปั๊มส่งได้ไกลขึ้นนะครับ วิธีดูว่าฝั่งไหนเป็นน้ำเข้านะครับ ให้ท่านเช็คตรงนี้นะมันจะมีเช็ควาล์วอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับ ส่วนที่มีจุกดำนี้จะเป็นฝั่งน้ำออกนะครับข้างในตัวมอเตอร์นะครับมีระบบ ตัดเมื่อมอเตอร์ร้อนนะครับทำงานจนร้อนเกินไปจะตัดการทำงานนะครับแล้วก็คอยข้างในนะครับเป็นขดลวดทองแดงทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ ตัวตัวกรอบนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับก็จะแข็งแรงทนทานนะครับอายุจะยาวนาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งและการใช้งานกันนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ ใช้ท่อต่อเกลียวนอกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะฮะ ท่านก็พันด้วยเทปพันท่อนะครับแล้วก็ใส่ไปทั้งฝั่งขาน้ำเข้าและน้ำออกนะครับ ท่านก็สวมเข้าไปในเกลียวเลยนะครับ ใช้ประแจคอม้าหรือครีมก็ได้นะครับ ท่านก็ใส่ให้ครบทั้ง น้ำเข้าน้ำออกนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเข้าแล้วก็น้ำออกส่งออกไปนะครับ และทุกครั้งที่ท่านเดิน พวกปั๊มน้ำแล้วนะครับท่านควรจะมีก็คือสายดินนะครับ สายดินเราจะมาเสียบเข้ากับตรงไหนนะครับเราทำเป็น ห่วงนะครับมาใส่เข้ากับตรงฐานนะครับที่เป็นเหล็ก เราตรง body นะครับ แล้วปลายของสายดินนะครับ อ่าเราจะต้องไปตอกเป็นแท่งทองแดงนะครับ ลึกสองเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะอันนี้ผมก็ตอกสายดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลาก แล้วก็จะทำการ ติดตั้งสายดินด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ในการใช้งานนะครับ ขั้นแรกท่านต้อง คลายจุดกรอกน้ำนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปให้เต็มนะฮะ อ่า อันนี้เนื่องจากน้ำผมปล่อยจากที่สูงลงมาถ้าท่านดูดขึ้นมานะครับจากบ่อ ท่านจะต้องใส่น้ำเข้าไปตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับพอเสียบปลั๊กแล้วปั๊มถึงจะทำงาน ทีนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของปั๊มกัน ว่าปั๊มทำงานได้ปกติไหมนะครับอันนี้สายดินติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเครื่องพร้อมนะฮะ เราก็ไปดูกันว่าน้ำได้หรือเปล่านะครับผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ประกอบฝาคืนนะครับ ปั๊มน้ำสวยๆเท่ๆก็ พร้อมใช้งานนะครับ กันละอองน้ำได้สบายนะครับติดตั้งภายนอกอาคารได้เลย ปั๊มก็เสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จแล้วใช้งานนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เปิดน้ำให้ดูนะครับเปิดแล้วก็ปิดให้ดูว่าปั๊มมันทำงานอัตโนมัตินะครับ ครับพอเราปิดน้ำก็ตัดการทำงานเองพอเราเปิดก็จะทำงานใหม่นะครับเป็นปั๊มประหยัดพลังงานนะครับดูนะฮะระยะทาง จาก ปั๊มนะครับอยู่หลังบ้านนะครับแล้วผมก็เดินท่ออ้อมวนมานะครับ มาที่ก๊อกตัวนี้ น้ำแรงมากเลยครับ แรงแบบ สบายๆเลยนะเอาเราไปดูจุดอื่นกัน ห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดินมาจากนู่น บ้านนะฮะ ก็ระยะทางเดินไว้ทั้งหมดประมาณ เกือบสิบท่อนนะฮะ มาดูว่าปลายทางน้ำได้แรง ขนาดไหน อ่านี่ฝักบัวห้องที่หนึ่งนะ ผมจะเปิดไว้ อันนี้ฝักบัวห้องที่สอง นี่เปิดสองหัวพร้อมกันเลยนะฮะ น้ำก็ แรงนะฮะเดี๋ยวเปิดอีกห้องหนึ่ง สามห้องนะฮะ อันนี้ฝักบัวห้องที่สี่คืออาบฝักบัวสี่ห้องพร้อมกันได้เลยนะฮะ อันนี้คือน้ำนะฮะ เห็นว่าฝักบัวคนละแบบกันเลย นะฮะใช้งานได้ เอามาดูกันนะครับ ผมจะใช้งานกับชุด กล่องนอนนานะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะเรามาดูกันว่าจะเปิดได้ไหมนะครับกับปั๊มตัวนี้เดี๋ยวผมขอ ออนระบบนะครับ แล้วก็ อ่า เปิดสวิตช์นะครับ อ่านี่คือสายไฟที่มาจากปั๊มนะครับ ผมจะลองออนนะครับ ทีนี้ จะไปเปิดน้ำดูนะครับว่า ปั๊มทำงานได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ นี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ Pure Sine Wave เป็นกล่อง Power Box นะครับ ใช้งานกับระบบโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับท่านที่ใช้เป็นชุดนอนนานะครับ ใช้ปั๊มไม่ต้องใหญ่นะครับตัวแค่นี้นี่เหลือเฟือนะครับสำหรับหนึ่งครอบครัวผมไปปิดน้ำก่อนนะครับ ปั๊มก็หยุดทำงานครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราการกินไฟนะครับว่ากินอยู่กี่วัตต์นะครับตอนนี้ผม เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับวัตต์มิเตอร์จะโชว์อยู่ที่ตัวเลขตรงนี้นะฮะ ผมเสียบแล้วเครื่องจะทำงานทันที ท่านเห็นตัวเลขไหมฮะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้คืออัตราการกินพลังงานนะครับ จากตัวปั๊มตัวเดียวนะครับ นี่ฮะ อ่ากินกระแสอยู่ หนึ่งจุดสามแปด แอมป์นะครับ ที่เป็น เอ ซี อ่าสเปคสูงสุดก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า จะกินเต็มที่ก็ต่อเมื่อท่านส่งน้ำเป็นระยะทางไกลๆนะครับ แล้วก็ pressure สูงๆนะครับ ส่งน้ำเยอะอ่าไอตัวนี้ก็จะกินไฟมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้น้ำแค่เปิดก๊อกหนึ่งก๊อกนะฮะ กินอยู่ สามร้อยสาม วัตต์ ก็ตอบโจทย์นะครับ ท่านที่ใช้พลังงานโซล่าเซลล์ ครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วก็ใช้งานจริงดูแล้วนะครับ เห็นประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ให้แรงดันน้ำที่ค่อนข้างสูงและก็สม่ำเสมอนะครับ ผมเปิดฝักบัวสี่ฝัก อ่าสี่หัวก็ไม่มีปัญหาเปิดได้นะครับ น้ำก็ยังคงแรงแบบอาบน้ำได้เลย ใช้ได้กับ ทั้งไฟฟ้าบ้านปกตินะครับ รวมถึงไฟในระบบโซล่าเซลล์แม้กระทั่งชุดนอนนาท่านก็สามารถเอาปั๊มตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ แค่ต่อน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ ปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้กับปั๊มปั๊มก็ทำงานได้แล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่เอามาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกได้ ทดลองเอาไปใช้กันนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะ SHOPEE หรือ LAZADA นะครับ ท่านก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงนะครับ สินค้ามีประกันถึง หนึ่ง ปีเต็ม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ